สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Iris Origin SEA นั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นเกมมือถือจากตำนานเลยก็ว่าได้นะครับที่พัฒนาลงในมือถือที่เปิดให้เล่นแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับใน iOS และ Android ใน Store ประเทศไทยเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูเนาะเดี๋ยวเราทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ตัวเกมกันเลยนะครับผมก็ตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้นะครับมีรอสองคนนะครับเมื่อกี้ขึ้นรอสองคนคือเกมมันเพิ่งเปิดให้บริการนะคือมันเป็นเกมที่ น่าจะดังในอดีตนะครับช่วงนี้เกมคลาสสิกกลับมาค่อนข้างเยอะเนาะอาชีพภายในเกมนะครับมี Knight มี Hunter มี Mage Ranger Guardian Berserker นะครับผม Knight นะครับก็จะมีบอกเนาะเด่นพลังนะครับสติปัญญานะครับจริงๆก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ Hunter นะครับเด่นที่สติปัญญาเนาะก็ใช้อาวุธตัวนี้เนาะจะเป็นอาวุธปืนคู่นะครับ Mage นะครับก็สติปัญญาสติปัญญาก็ Int นะครับ Ranger นะครับผมก็พลังเนาะอันนี้ Mage น่าเล่นเนาะเลือกตัวละครผู้หญิงได้ไหมเนี่ย อันนี้ Guardian นะครับพลังเนาะสายกำลัง อะไรประมาณนี้อ่ะเล่นอ่า Mage แล้วกันนะครับได้ตัวละครผู้ชายเนาะจะลองเข้าไปดูในเกมกันนะครับทำการสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอ่อเล่นในเกมกันนะครับคือตัวเกมมันเปิดวันแรกนะเพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าเอ่อจะมีบั๊กหรืออะไรหรือเปล่าภายในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับ อ่ะเราข้ามการฝึกสอนเลยคือผมชอบนะเกมที่มันสามารถข้ามการฝึกสอนเบื้องต้นได้นะครับถ้าเป็นเกมแบบที่เราเคยเล่นแนวที่เราเคยเล่นอยู่นะครับเพราะว่ามันเออพอเล่นเป็นโอ้คนเต็มเลย โอเค การเล่นนะครับ อ่ะเรามาดูกัน น่าจะมีภารกิจนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ คือเราทำการคุยภารกิจเนาะคือเขาใส่ระบบออโต้เข้ามาให้เราได้เล่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองเอ่อทำการเล่นกันดูเนาะเดินคงเดิน quest นะครับ โอเค คือตัวกราฟิกมันก็ยังคงคลาสสิกอยู่นะต้องบอกเลยว่าไอเกม ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ โยกังมิวออนไลน์นะครับหรือเกมอื่นๆนะครับ Maple Story แล้วอะไรอีกอีกหลายเกมนะครับก็กลับมาเปิดให้บริการอย่างล่าสุดก็เป็น Ghost Online ใช่ไหมที่กลับมาเปิดให้บริการกันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับก็หลายๆคนคิดถึงเกมเก่าอะนะไม่รู้ว่าจะเปิดนานแค่ไหนก็มาเล่นรำลึกความหลังกันนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าระบบการเล่นอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างเออ ดีนะครับนะ เนี่ยผมติดกิฟห่างไปหรือเปล่า อ่ะ skip ข้ามเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการส่งของขวัญให้อ่าตัวละครนั่นเองนะครับ โอเค skip ได้เลยนะครับนี่ skip ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราทำการพูดคุยเพิ่มเติมกับตัวละครได้อีกนะครับตรงนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการวิ่งไปนะครับตรงนี้ อ่ะวิ่งไปเรื่อยๆเลย คือตัวละครเขาวิ่งไปแล้วนะเดี๋ยวเราทำการวิ่งตามนะครับ ตรงนี้ไม่ได้แบบมีอะไรแบบเออเสียหายนะ <coughs> มันซูมเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยที่ตัวละครนะซูมได้นะ ภาพกราฟิกมันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นภาพสมัยเอ่ออดีตนะสักประมาณสิบปีที่แล้วนะก็ยังมีอยู่นะ <laughs> โอเคเขาจะส่งเราไปเนาะอันนี้จะเป็นประตู teleport นั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นค่ายตัดไม้เนาะน่าจะเจอไอ้พวก monster อะไรแบบนี้แหละนะครับ ที่อยู่ในค่ายอะนะ แล้วก็ตอนโหลด cutscene ก็ถือว่า ค่อนข้างรวดเร็วอยู่นะ โอเค ไปคุยกับนักผจญภัยนะครับ อ่ะ คุยไป อยากจะ นี่ครับ เอาโหย นี่นะเอานี่แน่เอานี่แน่ ระบบ auto มีนะครับเนี่ย คือมัน เอ้ย มันสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะตี monster ตัวไหนบ้างนี่ครับ เก็บทั้งหมดไหม มีตกปลาไหมอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยกำลังเคลื่อนที่นะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวระบบในเกมนะก็มีพวก dungeon ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ การแต่งตัวสัตว์เลี้ยงนะครับนะ ก็โอ้ยน่ารักดีนะครับ แบ่งเป็นระดับนะ อาร์ เอส เหรอ เออ ระดับ พาหนะนะครับ ก็มีเนาะ นี่ มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็มีการเอ่อแปลงร่างต่างๆด้วยนะครับ ที่เราสามารถแปลงร่างได้นะ มีภารกิจที่เหลือเป็น quest ประจำวันกิลคือระบบมีค่อนข้างครบครัน life skill ก็มีการตกปลาด้วย ไม่รู้ว่ามีการขุดแร่หรือเปล่า มีการ craft ของที่เราสามารถทำการ craft พวกสิ่งของต่างๆ ภายในเกมได้ด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับ ก็ถือว่าระบบเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปนั่นแหละนะครับ มีค่อนข้างครบครัน แต่มาด้วยบรรยากาศภาพแบบคลาสสิก monster แบบคลาสสิก ก็ถือว่าน่าเล่นพอประมาณนะครับ shop โอ้โห ราคา เจ็บปวดนะ มีไม้สะไม้สะสมด้วยนะ อืม เดี๋ยวว่าค่อนข้างเจ็บปวดประมาณหนึ่งนะ ค่อนข้างรุนแรงไปนิดนึง โอเค เราก็เออ รอนะครับ ตรงนี้กำลังตกปลานั่นเองนะครับ คือภารกิจตรงนี้ทำการตกปลา คือตัว monster มันจะมี map แล้วก็มีแผนที่โลกอะครับ แผนที่โลกเป็นแบบนี้ เหมือนหลาย ๆ เกมเหมือน อาร์ โอ อะ เมืองนี้เราอยู่ค่ายตัดไม้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีที่อื่นๆก็จะมี monster ที่แตกต่างกันไป มีของ drop ที่แตกต่างกันไป เขามีบอกนะว่า monster อยู่ตรงไหน ระบบนำทางอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างดีนะ โดยรวมเราเข้ามาเล่นสดๆร้อนๆเลยมาลองพร้อมๆกันเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะ แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือตอนมันวิ่งมันวิ่งช้านะ เออ เนี่ยวิ่งช้ามากนะ เสียเวลาเนาะ อยากให้เอ่อเพิ่มระบบการ teleport โดยการเติมเงินเข้ามาก็ได้นะ <laughs> สี่วันนี้เออมีโปรโมชั่นพิเศษเติม ห้าสิบ บาท เราจะวิ่งกลับเมืองกันใช่ไหม อ่ะเคลื่อนที่ไหน เอ็น พี ซี ล่ะ หลบอยู่ตรงไหน ต้องวิ่งกลับเมืองนะครับ ก็ทำการวิ่งกลับเมืองใช่ไหมเอาไม่ใช่ไปที่ทุ่งน้ำอะไรไม่รู้อีกอันนึงนะครับ ไม่ใช่เมืองใช่ไหมเดี๋ยวดูกันว่าใช่เมืองหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้เราผมจำชื่อเมืองไม่ได้นะ เออ นี่ไง มาอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่เมือง นี่ ตรงนี้นะครับ ไม่มีบอกในแผนที่ไหมจะวิ่งไปไหน หรือบอกว่าวิ่งมาตรงนี้เหรอ ไกลโพดเลยนะ อ่ะ ภารกิจก็มีการวิ่งอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตัวละครเนาะ มีค่าเตต้าต่างๆ การบวกอาวุธอะไรแบบนี้มันบวกได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ <coughs> มีการสกัดด้วยเหรอ สกัดอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ดีนะไอ้ monster พวกนี้นะครับ เราไม่ตีมัน มันไม่ตีเรานะครับ เลยเดินแบบสบายๆ ไม่งั้นถ้ามันแบบเป็น monster ที่แบบ active นะ ตีเราตลอดนะ ไม่น่าจะเดินถึงตรงนี้นะครับ น่าจะโดนลุม โอเค จะบอกว่ากลับเมืองนะ คือกลับเมืองพี่กลับเมืองไกลกว่าเดิมเลยนะ คือกลับสองเมือง เพื่อกลับเมืองเดียวงี้เหรอ แต่ไม่น่าใช่นะ แต่เกมเนี้ยครับ เป็นเหมือนเกมของประเทศฟิลิปปินส์ เออ มันเดินมาเองนะท่านผู้ชมครับ อ่ะ ลองตีดิ ไหวไหม โอ้โห โอ้ย ช่วยผมหน่อย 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 ไหวไหมเนี่ยเราอะ วิ่งไหนๆก็มาไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองตีมอนนะ skill ว่าประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู <coughs> มันมี skill เพิ่มเติมไหมเนี่ย เออ อันนี้มี boss field ให้ดูด้วยนะครับ อ่า boss level ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรม login รับรางวัลต่างๆก็มีเนาะ อืม มีกลุ่มดาว แล้วไอ้ตัว เขาเรียกอะไรนะ skill ล่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย หาไม่ได้ หาไม่เจอหรอ มีการสร้าง buff ด้วยนะ โอเค หลักๆก็เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำการปลดล็อกพวกเมนูต่างๆนะครับ มีตลาดการแลกเปลี่ยนด้วยปลดล็อกที่ อ่า ประมาณเลเวล ยี่สิบ นะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ เอ่อ เด็กหนวดน่าสนใจอะนะ <laughs> มันเป็นเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่กลับมาเปิดให้บริการนั่นเองคุณผู้ชมครับ แล้วก็รู้สึกถึงว่าเข้ามาเปิดแล้วมันจะมีอาการปิงหรืออาการเหล็กด้วยประมาณหนึ่งนะครับผม ตอนที่หน่วงการต่อสู้กับมอนหรืออะไรแบบเนี้ย เออ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาเป็นว่า เออ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ